เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนไปยังสู่บริษัทที่ติดท็อป 1 ใน 10 ของโลกที่อยู่ไทยในตอนนี้นะครับ ทุกคนตามผมมาเลยครับ
เย้
และข้างหน้านี้นะครับ ก็คือทางเดินเข้าไป ตามมาครับ
เฮ้ย ลึกลับจัง
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เอา เสียงหยุดไปแล้วครับ เสียงมาจากแถวๆนี้
อุ้ย พอจ๊ะเอ๋แล้วมืดเลย
เอาละนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดประตูเข้าไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่าเปิดประตูสู่อาเซียนครับ
เฮ้ย ทำไมมีไฟอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อู่ร้างนี่ ทำไมมีไฟ
เฮ้ย มีไฟได้ไงอ่ะ
ดูดิ จะมีคนเร่ร่อนไหมข้างใน
คนเร่ร่อนสองคน
เฮ้ย เหี้ย ตกใจหมด ใครมานอนตรงนี้ นี่ครับ เศษซากอารยธรรม เฮ้ย เหยียบอะไรวะ
เอ้า
น่าเสียงไม่ดัง เอา คุณกินน้ำในที่ล้างไม่ได้นะครับ กินด้วย
มาครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ เนี่ยคุณดูดิ โถ ไม่อยากจะเชื่อเลย มีน้ำได้ไง
น้ำเนี่ยครับ น้ำเป็นสี
น้ำของจริงเลยนะเนี่ย ดูดิ ใช่ โอ้โห
นี่นี่นี่
เป็นไปได้ไง
นี่นี่นี่